หลังจากที่ พี อี เอ เขต สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา ได้รับการอบรมให้ความรู้ เรื่องการตัดต้นไม้ ใกล้แนวสายไฟฟ้าอย่างถูกวิธีแล้ว จึงได้ดำเนินการทดลองตัดต้นไม้ ในพื้นที่เขตเทศบาลนคร นครราชสีมา ตามโครงการนำร่องตัดแต่งต้นไม้ ใกล้แนวสายไฟฟ้า เพื่อทัศนียภาพที่สวยงาม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต นายกเทศมนตรีเทศบาลนคร นครราชสีมา และนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านใหม่ ร่วมปล่อยขบวนรถ พร้อมชมทีมงานตัดต้นไม้ในพื้นที่ด้วย โดยมีทีมงานจากการไฟฟ้านำร่อง ร่วมดำเนินการจำนวน สาม ทีม ประกอบด้วยทีมงานจาก พี อี เอ จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ และ พี อี เอ อำเภอนางรอง ไปดำเนินการทดลองตัดต้นไม้ในพื้นที่ สาม จุด คือ จุดที่ หนึ่ง บริเวณหน้าโรงเรียนอุบลรัตน์ ถนนมิตรภาพ โดยทีมงานตัดต้นไม้ของ พี อี เอ บุรีรัมย์ จุดที่ สอง บริเวณหน้าอู่เชิดชัย ถนนมิตรภาพ โดยทีมงานตัดต้นไม้ของ พี อี เอ นครราชสีมา จุดที่ สาม บริเวณหน้าบริษัท ที โอ ที ถนนสืบสิริ โดยทีมงานตัดต้นไม้ของ พี อี เอ อำเภอนางรอง โดยเมื่อทีมงานตัดต้นไม้ไปถึงณจุดปฏิบัติงาน ได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การพื้นที่ปฏิบัติงานเพื่อให้สะดวกในการปฏิบัติงาน ขั้นตอนที่ สอง Safety Talk ชี้แจงความปลอดภัย ตรวจสอบเครื่องแต่งกาย เครื่องมือ และสภาพพื้นที่โดยรอบ ประเมินความเสี่ยงในการปฏิบัติงาน ขั้นตอนที่ สาม ชี้แจงขั้นตอนในการปฏิบัติงานให้กับทีมงาน ขั้นตอนที่ สี่ ทีมงานเริ่มตัดกิ่งไม้ที่ใกล้แนวสายไฟฟ้า ให้ได้ระยะห่างตามมาตรฐานความปลอดภัย โดยหัวหน้าชุดตรวจสอบการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิด และดำเนินการตัดต้นไม้ตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การตัดกิ่ง ควรตัดที่คอกิ่ง เลยสันกิ่งออกมาเล็กน้อย การปล่อยต่อกิ่งเหลือไว้ จะทำให้เนื้อเปลือกงอกหุ้มปิดแผลไม่ได้ สอง การตัดแต่งเพื่อลดความสูง จะต้องตัดเหนือกิ่งทางนอนเท่านั้น สาม ถ้าจำเป็นต้องทอนความสูง จะต้องเลือกจุดตัดเหนือกิ่งทางนอนที่แข็งแรง หรือกิ่งหลัก อย่าตัดเหลือเป็นตอไว้ หรือตัดเหนือกิ่งยังอ่อน หรือกิ่งเล็ก สี่ หลังจากตัดต้นไม้แล้วเสร็จ ให้ดำเนินการทาน้ำยาเพื่อรักษาผิวต้นไม้ โดยผสมน้ำยายูริเทนกับน้ำ ในอัตรา หนึ่งต่อยี่สิบ เพื่อกันเชื้อราที่จะทำลายต้นไม้ และเป็นการยืดอายุต้นไม้ด้วย ขั้นตอนที่ห้า หลังจากตัดต้นไม้แล้วเสร็จ ทีมงานเก็บเศษกิ่งไม้ที่ได้จากการตัดต้นไม้ มาดำเนินการบดย่อย ให้มีขนาดเล็กลง โดยใช้เครื่องบดสับกิ่งไม้ ซึ่งจะได้เป็นเศษไม้อเนกประสงค์ บรรจุถุงที่ออกแบบให้มีสัญลักษณ์ พี อี เอ เอ็น อี สาม เพื่อนำไปใช้ประโยชน์เป็นเชื้อเพลิงหุงต้ม หรือใช้เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพต่อไปได้